สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ สาวภูไทก็จะพาทุกคนนะคะไปหาหอยเชอรี่เนาะก็จะมืดนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณทุ่มกว่านะคะ อ่าพ่อบ้านจะหาหอยเชอรี่นะคะ ไปใส่อ่าก็เรียกว่า อ่าบั้งลันนะคะ หรือว่ากับดักปลาไหลเนาะ มืดนิดนึงนะคะทุกคนไม่เห็นอะไรเลยนะ อ่าเสียงที่ได้ยินก็เป็นเสียงหมูป่านะคะ ฮะ
ที่บอนเบิด
มาเกาะหล่นมาแล้ว
มาดูกันว่ามีไหม
เราจะไม่ลงน้ำนะคะ เพราะว่า หนาวเนาะ
พวกหาง
เห็นอยู่บ้าน
ไม่เลย ไม่ไอ้ลงไปจับเอง
เด้ออย่าลงน้ำเด้อหนาวเด้อ นี่ เราก็จะหาตามน้ำอย่างนี้นะคะ
วะ
มันเห็นอยู่ที่พอ
ดิ อยู่ลูก
จีเลย
เชื่อบังบังทางผีแน่
อ๋อ มันจะเป็น อุ้ยไก่กระโดดสูงเลยเห็น มันก็จะเป็นหอยนะคะ โอ้มัวมัว
ทางปิดธนปาน
ไปเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นอีกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกบัวนะคะทุกคน
ขอห้าไปแล้วเหรอ ส่องมาแล้ว อันตังนี้มา
บรรยากาศแบบมืดมืดมากไปไปต่อต่อ ตัวทางคือหกใส่คือ โอ้ เอา เห็นหุงอยู่บ่ลูก ได้พอสิบหน่วยบ่เด้
อยู่ลูก หัวน้อย ธนปาน
เห็นหัวเต้า ไปทางไหนกันเลยครับไปทางที่อาบน้ำครับ
มืดมากค่ะ ในกล้องอะคือมืดมาก
หรือว่า
ชิเลอร์ลูกชิเลอร์
ฟ้าเหรอ
นี่ก็ตกน้ำเด้อ
เป็นฟ้า
ได้อยู่บ่พอ เอ้ามันมีหืนบ่
น้อย
เอาก็เอาไปซื้อบางร้านซื้อในนี้นั่นน่ะ นี่เราจะเอาแบบนี้นะคะ นี่มันจะเป็นหอยเชอรี่แบบนี้นะคะเราเราก็ไม่ต้องงมเนาะ
เบิ่งมา
ก็คือเราก็จะ
พอสั่งเบิ่งทางนี้แน่
หาเอาแบบนี้นะคะนี่อย่างนี้เลยนะคะ
พอ
เห็น
พอ นี่ไง
หอยเชอรี่นะฮะหอยเชอรี่น้อย
ไหนวะ
เจอแน่ กินโกยโกยอยู่
เห็นอยู่บ่
ก็เห็น แต่ปะโค
อย่าบอกนะว่าสรุปแล้วเราจะได้หอยแค่สามหน่วย
แมน
<laughs> แล้วพ่อเซอร์บังลั่นอยู่ติ
อันเก่าก็ได้อยู่ดิ
เจ้าเราไปเซอร์มือนี้ติ
อืม
เซอร์มืออื่น ไปแล้วดูโต๊ะขี้ตมได้เกย
เห็นอยู่
เห็นอยู่ปะ
พอทางปกติแม่
เอ้า เห็นแล้วฉันจะลงไปได้ยังไงวะ มันก็จะอยู่แบบนี้นะคะอันนี้น้ำแห้งเนาะ มันก็เลยจะเป็นโคลนตมนะคะแบบนี้ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะว่าเราจะได้ ทั้งหมด
ไอ้ลงมานำได้ยก
กี่ลูกนะคะ นี่คือ
ที่เดินหอยบ่
ลูกปลาเห็นไหม
นี่นะ
อย่าเยิงสิ เห็นไหมเขาจะเห็นไหมเนี่ย
เห็นปุโร
<laughs> เอา นี่หาลูกปลาดิ๊ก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 
ที่เต่าน้อยน้อย
ชื่อเต่า
น้อยมือนั่น มือคอสูเบ็ด หัวปล่อยเขาพอมือเอา
ส่วนอันนี้คือลูกหมา
หาที่ไหน
ขาว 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 ขาว
เขา เขาทำไงเห็นทาง
แม่เพิ่นว่ามันแบดแม่เยอะเหมือตละ
สวัสดีจิ๋ว
สลิงจิ๋วของเพอ
ยังเสียงที่
ของใครมาทิ้งไว้ มันสลิงจิ๋วอีเมติ
บีแม่ไม่ได้สวัสดีจิ๋ว
บอก มันไปซ่อนเผลอไรหาดมาแล้ว
ไม่เขาหานั่นวะ ไม่เขาปักหอยดิบ่
แม่น่ะ
มาตักหอยตักอะไร
คือแม่ไปตักหอยเบิ่งจ้ะ ไม่รู้ว่าได้กี่หน่วยแล้วนะคะทุกคน ได้จากหน่วยแล้วฮอดสิบแล้ววะ
ที่ฮานอย
ใช่หอยสลีไหมน้อยเนาะลอยลอยอ่ะ
ตรงนั้นตัวปู
ช่วงนี้คนหาเยอะนะคะก็เลยไม่ค่อยมีเนาะ
อืมพอ ข้างหลังพอได้อยู่
เหม็นเลย เหม็นอะไร เหมือนเหม็นงูเลย เหมือนเหม็นงูตาย
ที่ลือ
หรือว่าปลาตาย
โอเค
บี กินอยู่ข้างหลังพ่อค่ะ
เหม็น
สรุปเรามาทำอะไรกันเนี่ย น้องเกอร์
ย่อถึงว่าหอย
โอเคนะคะตอนนี้เราก็คิดว่าน่าจะพอแล้วนะคะเรามาดูว่า ได้กี่ลูกนะคะ นี่นะคะหอยเชอรี่ของเราน่าจะประมาณสิบลูกได้นะคะ อ่าคิดว่าสิบลูกจะใส่ได้กี่อัน สองอัน โอ้โห ถ้าหอยเชอรี่ลูกเล็กนะคะสิบลูกน่าจะใส่ อ่ากับดัก ปลาไหลนะคะ ได้ประมาณสองอันนะคะ แต่ว่ากับดักปลาไหลก็คือจะใส่วันพรุ่งนี้นะคะ ไม่ได้ใส่วันนี้เนอะวันนี้ก็คือ หาเหยื่อก่อนนะคะ
นี่ไงปลาไหลไปยีด
เออปลาเย็นนะภาษาเฮานะห้องปลาเย็นแต่ภาษา กลางนะเรียกว่าปลาไหลลูก โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ